พร้อมแล้วนิดเดียวนิดเดียวจะฉลองแล้วจะฉลองกันแล้ว
เขาเยอะจังเลย
ใจเย็นใจเย็นนิดเดียวขอนิดเดียวใจเย็น
นี่อยากใส่เอ แมนยูแมนยูแมนยู
จบแล้วจบแล้ว
เย้
จบแล้ว จบแล้ว
เดี๋ยวรอ
ถ้ามันจะเป็นนัดสุดท้ายของเขาจริงๆก็ happy ending นะ ให้มันสวยงามไป
เออ
แล้วเปิดทิ้งมาเลยครับเอาให้แม่งมุมที่สุดครับตอนนี้ ยังไงครับ
เป่า
ยังไง ยังไง
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอ้ยโอ้ย
นี่มันต้องใส่นี่แล้วดิ
แชมเปี้ย
การาโชแล้วการาโชแล้วใส่
น
กลัวแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขากลัวเขากลัว
กลัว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 
เย่แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนโอ้ยโอ้ยโอ้ย